สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาจะมารีวิวปืนฉีดพ่นยี่ห้อ Atomizer 2 นะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ฉีดพ่นแบบไร้สายได้พร้อมกับมีไฟสีฟ้าส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยปืนกระบอก แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ 1 อันนะคะ เส้นนี้เก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าเป็นสายเฉพาะของเครื่องนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีหัวอะแดปเตอร์แถมให้นะคะ แต่ว่าสามารถใช้กับหัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ได้เลย ของสำคัญที่เราจะต้องมีนะคะก็คือแอลกอฮอล์แบบน้ำนะคะ ใช้ได้เป็นแบบน้ำเท่านั้น ใช้แบบเจลไม่ได้นะคะ เราก็เอาเจ้าแอลกอฮอล์นี้ใส่ในกระบอกนี้นะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็หมุนเจ้ากระบอกนี้ออกมาเฉยๆนะคะ นี่ แล้วก็เทแอลกอฮอล์ใส่ลงไป เจ้ากระบอกนี้นะคะ สามารถที่จะบรรจุน้ำแอลกอฮอล์ได้ถึงประมาณ 1 ลิตรเลย เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ประกอบเข้าไปกับปืนได้เลยจ้า วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ลงไป กดอีกทีนึงก็คือหยุดนะคะ เรามาดูกันว่าแรงขนาดไหน แรงมากจ้า ฉีดพ่นที่ไหนได้บ้าง ลูกบิดประตู ราวบันได คอมพิวเตอร์ อย่าฉีดเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวมันพังนะจ๊ะ ปืนพ่นสเปรย์ตัวนี้นะคะ ชาร์จแบต 3 ชั่วโมงนะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 60-80 นาทีเลยนะคะ ใครที่สนใจไปสั่งกันได้เลยที่เพจสินค้าจากญี่ปุ่น